สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝันและรายการ Mother&Care On Air ได้นะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์สบายๆแบบนี้ค่ะ ทาง Mango TV แห่งนี้นะคะ แน่นอนนะคะว่าช่วงนี้กำลังสนุกเกี่ยวกับการทำกิจกรรมในช่วงปิดเทอมกันใช่ไหมคะ อีกไม่นานก็จะเปิดเทอมกันแล้ว แน่นอนนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านเนี่ยคงกำลังจะง่วนเกี่ยวกับการเตรียมตัวให้ลูกน้อยในช่วงเปิดเทอมใช่ไหมคะทั้งเรื่องเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนและอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ เรื่องของการเลือกโรงเรียนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าจะส่งผลถึงการพัฒนาในอนาคตของเขาด้วยค่ะ วันนี้รายการจึงอยากนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับการศึกษาไทยที่คุณพ่อคุณแม่คนไหนก็อยากรู้นะคะ แต่ตอนนี้ติดตามชมกิจกรรมการเรียนรู้ของลูกกันก่อนกับช่วง Play&Learn ค่ะ
ช่วง Play&Learn
สนับสนุนโดย Baby My Club จะดีแค่ไหนนะคะ ถ้าพ่อแม่เปิดโลกศิลปะให้กับลูกๆ เพราะศิลปะมีแต่สิ่งดีๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และความสนุกจากสีสันที่หลากหลาย ด้วยเหตุผลนี้พ่อแม่อย่างเราจึงต้องสนับสนุนและกระตุ้นการเรียนรู้โลกศิลปะของลูกน้อยอยู่ตลอดเวลานะคะ
เดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบบ้านแบบนี้นะคะ โมเดลนี้ มีแบบนอน วันนี้เป็นเหมือนว่าลักษณะกิจกรรมทำร่วมกันนะคะเป็นให้สร้างโครงสร้างของบ้าน เราก็จะมีกำหนดโครงสร้างบ้านมาว่าเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมในลักษณะไหนก็คือว่าน้องๆก็คือต้องทำเองทำเลือกเองหน้าต่างทำยังไงหลังคาทำยังไงประตูเป็นยังไงนะคะ ก็คือว่าเหมือนให้เอามาจอยกันในของงานเองอะค่ะก็เลยว่าเหมือนบ้านแต่ละหลังของแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเงี้ยค่ะ ทุกกิจกรรมเนี่ยนะคะก็คือว่าเขาจะได้ฝึกข้อมืออยู่แล้วอย่างในเด็กฝึกข้อมือฝึกคิดจินตนาการถ้าเขามีบ้านสักหลังหนึ่งอย่างในกิจกรรมวันนี้เขาจะทำยังไงออกแบบบ้านยังไงตัวหลังคาเป็นยังไงประตูเป็นยังไงก็คือว่าเขามีอิสระทางความคิดของเขาเลยอะค่ะ
การใช้สีทำให้เด็กๆรู้สึกสนุกชอบใจ การให้เด็กได้เล่นสีได้วาดรูป เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงความคิด แสดงจินตนาการ และถ่ายทอดออกมาตามที่ตนเองถนัด ซึ่งเด็กบางคนสามารถแสดงความรู้สึกผ่านการวาดรูปได้ ถึงแม้ในเด็กก่อนวัยเรียน การให้เล่นสีวาดรูปยังไม่ได้เน้นในเชิงความคิดสร้างสรรค์หรือความสวยงาม แต่จะเน้นในส่วนการพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อมือ นิ้ว แขน ซึ่งเป็นการปูพื้นฐานความพร้อมในการใช้ทักษะต่างๆต่อไป การระบายสีวาดรูปหรือการปั้น ต้องใช้การทำงานร่วมกันระหว่างมือกับตา นอกจากนี้การทำงานศิลปะให้สำเร็จแต่ละชิ้นทำให้เด็กต้องใช้สมาธิ ใช้ความพยายาม โดยปกติในแต่ละวัย ความอดทนหรือการใช้สมาธิในแต่ละกิจกรรม ย่อมมีเวลาที่แตกต่างกันอยู่แล้ว แต่การทำงานศิลปะจะช่วยให้เด็กได้ใช้สมาธิในส่วนนี้อย่างเต็มที่ยิ่งขึ้น
ก็ศิลปะก็คือมันเหมือนว่าถ้าเอามาฝึกอย่างในเด็กเด็กเล็ก ๆ เลยก็คือว่าฝึกข้อมือฝึกส่วนมากจะฝึกสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็คือว่าผ่อนคลายเด็กทุกคนเขามีจินตนาการของเขาอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าเขาจะสร้างสรรค์ออกมาในรูปแบบไหน เราก็ต่อเติมตรงเนี้ยเข้าไปให้อะค่ะ ก็จริงๆมันก็มีหลายหลายกิจกรรมไม่ใช่แค่แบบว่าจะยึดติดแค่กับการแค่วาดรูประบายสีหรืออะไรเรามีกิจกรรมประดิษฐ์ ปั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเด็กได้ใช้หลาย ๆ ทักษะอยู่แล้วในตัวของเขาศักยภาพของตัวเขามีอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าเราส่งเสริมให้เขาใช้ได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ จะเอาถ้าเป็นนี้ แนวนอนแล้วก็คือให้เป็นแนวตั้งเงี้ยค่ะ แล้วก็คือว่ามีอุปกรณ์อย่างนี้ เป็นหน้าต่างก็คือว่าอันนี้ก็คือให้เด็กแต่ละคนเลือกอะค่ะว่าเขาอยากได้กี่บาน ประตูกี่บานก็คือว่าให้ออกแบบทำอะไรโดยตัวสีของเขาอะค่ะทำเองหมดทุกอย่างเลย
สอนศิลปะแนวเสมือนจริงและจินตนาการในการวาดภาพระบายสีด้วยพื้นผิวและวัสดุที่หลากหลายของที่นี่ นอกจากจะทำให้ได้เรียนรู้การใช้สีประเภทต่างๆในงานจิตรกรรมแล้ว ในงานประติมากรรมนั้น เด็กก็จะได้สนุกสนานกับการปั้นด้วยวัสดุต่างๆ เช่น ดินเหนียว ดินประยุกต์ ดินเยื่อกระดาษ ขี้เลื่อย กระดาษ ลวด ไม้ ดินน้ำมัน แป้ง วัสดุเหลือใช้ นำมาทำเป็นผลงานด้านประติมากรรมที่สร้างสรรค์ต่อยอดการเรียนรู้ให้กับเขาได้อีกด้วย
I wanna be where the talk of the town is about last night when the sun went down. Yeah, and the trees all dance and the warm wind blows in the same old
น้องบีมมาเรียนศิลปะค่ะ มาเรียนได้ 5-6 เดือนแล้วค่ะ ก็คืออยากจะให้เขามีสมาธิแล้วก็กล้ามเนื้อมือที่แข็งแรง เขาจะสามารถใช้ มือจับดินสอสีได้ดีขึ้น รู้จักเขียนลากเส้นอะไรอย่างนี้ดีขึ้นค่ะ
ศิลปะคือการแสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด และจินตนาการ ฉะนั้นพ่อแม่ต้องเปิดใจกว้าง ไม่คาดหวังหรือมีกรอบกับสิ่งที่ลูกแสดงออก ที่สำคัญต้องเป็นไปตามความพร้อม ความสามารถของลูกเป็นพื้นฐานสำคัญ เพื่อช่วยให้การเรียนรู้ศิลปะนั้นเป็นเรื่องสนุกและมีความสุขสำหรับเขา
And a feeling I get when I look and I see that this world is a puzzle.
ความสนุกและการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์งานศิลปะสำหรับเด็กนั้นเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรส่งเสริมเป็นอย่างยิ่ง แต่ยังมีพ่อแม่อีกหลาย ๆ คนที่มักกลัวความสกปรกและกังวลว่าลูกจะเลอะเทอะทำความสะอาดได้ยาก คุณทราบไหมคะว่าการเรียนรู้และพัฒนาการที่สมบูรณ์ของเด็กนั้น ต้องเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์รอบด้าน ทั้งด้านทฤษฎีและการปฏิบัติจริง นั่นคือการส่งเสริมให้เด็กได้มีประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยตนเอง กล้าคิดกล้าลงมือทำจริงใจไม่ต้องกลัวความสกปรกเลอะเทอะ
Always try. Always try.
เวลาน้องระบายสีที่บ้านนะคะ มือก็จะเลอะหน้าเลอะไปหมดเลยค่ะ แต่ก็สีก็เป็นสีที่ปลอดภัย แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเสร็จแล้วก็จะต้องไปล้างมือ อ่ะน้องบิมไหนดูสิครับ มือเลอะไปหมดเลย มาล้างมือกันนะครับมา อ่ะทำเองครับ
เรื่องเลอะๆเป็นของคู่กันกับเจ้าหนูอยู่แล้วนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวร่างกายของเด็กเล็กนั้น จึงควรเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหรือสบู่เหลวที่เหมาะสม อุดมด้วยวิตามินซีและมอยส์เจอไรเซอร์ และมีค่า pH Natural ไม่เป็นกรดด่าง อ่อนโยนต่อผิวของเด็ก และมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยให้ผิวได้เก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีและยาวนานขึ้น
ไหนดูซิสะอาดหรือยัง ดมสิครับ หอมชื่นใจไหม หอม เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ สบู่เหลวของเด็กอะค่ะ เป็นส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ ทำให้ผิวเด็กเนี่ยไม่ระคายเคือง แล้วก็เราก็สบายใจด้วยนะคะ ว่าเด็กจะปลอดภัยแน่ๆค่ะ
เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งของลูกรัก คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะมีตัวช่วยในการดูแลทำความสะอาดผิวพรรณของลูกน้อยที่ดีเช่นกันนะคะ